สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารค่ะ วันอังคารสีชมพูนะคะ เรามาคุยเรื่องอะไรกันคะวันนี้ค่ะ โค้ชน้ำฝนอยากนำเสนอเรื่องสบู่ Gold Herb ค่ะ ของบริษัท PGP Gold Star ของเรานั่นเองค่ะ สบู่ Gold Herb นี้ทำจากอะไรบ้างคะทำจากโสมชาเขียวนะคะ โกฐทองพันชั่งเหงือกปลาหมอขมิ้นนะคะ แล้วก็ยังมีสาหร่ายทะเลค่ะ สาหร่ายทะเลช่วยอะไรเอ่ย ช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้เต่งตึงเต่งตึงเลยค่ะ แล้วก็เหงือกปลาหมอค่ะ ช่วยให้ลดแบคทีเรียบนผิวหนัง แล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยนะคะอุ้ยขมิ้นน่ะทำให้ผิวเนียนขมิ้นใช้สมุนไพรไทยทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสมุนไพรกว่า 50 ชนิด เป็นสบู่นวัตกรรมนะคะ ที่คุณหมอด็อกเตอร์มานพวัฒนวงศ์วิบูลย์ท่านใช้นวัตกรรมในการคิดค้นค่ะ ราคาแพงมากเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 160 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก้อนนี้แข็งปักแข็งปักเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ 2-3 เดือนค่ะ แล้วผิวสวยแล้วเป็นยังไงอีกคะ ช่วยลดกลิ่นกายในร่างกายเรานะคะ รักแร้กลิ่นกายกลิ่นอับโอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่มีกลิ่นตัวเลยค่ะ แล้วบอกลานะคะ บอกลาโลออนไปเลยอะ่ะ เพราะว่าในเมื่อมันไม่มีกลิ่นค่ะ เราก็ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองอีกไง ก็เราก็ใช้ตัวเนี้ยพกพาไปไหนก็สะดวกสบายค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะทำการตลาดได้ง่ายมากเลยค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่อ่ะมาเก็บค่าขยะที่บ้าน 30 บาทก็เลยนำเสนอท่านไปว่า คุณพี่คะใช้สบู่นี้นะคะทำจากขมิ้นทำจากเหงือกปลาหมอโสมค่ะ ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ทำให้ผิวกายเต่งตึงผิวเนียนค่ะ เชื่อไหมคะ ไม่ต้องจ่ายค่าขยะเลยค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่รับสบู่ไปใช้เลยค่ะ1ก้อนค่ะ ดีหรือดีคะโอ้โห คุณหมอนี่ผลิตสิ่งดีๆมาให้เราได้บอกต่อผู้คนได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะ เพราะว่าโค้ชน้ำฝนสังเกตแล้วว่าพี่ที่เขามาหาที่บ้านนะคะเขามีผิวหน้าคล้ำๆอ่ะ หน้าเขาไม่ค่อยกระจ่างใส เราก็เลยนึกอยากจะช่วยเขาว่าเฮ้ยอยากจะช่วยเขาอยากจะให้เขาผิวหน้าผ่องใสอ่ะ จะต้องทำไงเราก็ปิ้งแวบขึ้นมาทันทีเลยว่านำเสนอสบู่ค่ะ ไปง่ายๆ ไปง่ายๆ ไปเรื่อยๆนะคะ PGP ตอบโจทย์ค่ะ ไปด้วยกันไปทั้งทีมรวยรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ